มาแล้วครับรถมาแล้ว6 ล้อเลยครับ2ที่ กดแล้วครับ มาเติมพลังน้องแพรว น้องแพรว
สวัสดีค่ะ
นี่ครับก็ให้พี่เขากินข้าวกันก่อนเนาะเลี้ยงข้าวกับน้ำพี่เขา กินข้าวร้านป้าดา
อะไร
ชักเหนียว
อะไรจี้ในอะไรจี้เหรอ ทำไมเต้น
พี่ว่าเออทำ เนี่ยพี่ ยกกัน4 คนครับ ไป เรามากินข้าวของตูนข้าวผัด ของน้องแพรวข้าวอะไร
กะเพราหมูกรอบ
น้องแพรวชอบกินข้าวกะเพราหมูกรอบทุกคน วิญญาณหมูแล้วตอนนี้หมดแล้ว ไม่ได้ถ่ายตอนแบบเต็มๆ มาแล้วข้าวผัดตูน
ขอบคุณค่ะ
ครับ ข้าวตูนเอาข้าวไม่เยอะ ขอช้อนหน่อยครับช้อนสั้น ชอบกินช้อนสั้น
เอาซ่อมไหม
ไม่เอา กินข้าวผัด มะนาวไปด้วย
น้ำปลาพริกมีพริกไหมคะ
ฮะ
น้ำปลาพริก น้ำปลาพริกไม่มีพริกนี่ไงพริก
ฮะ
อ๋อคร
พี่ร้อนขอับคุณค่ะพี่
บ ที่ว่าเดินมาเอาอะไรไม่ได้มอง ข้าวผัดทุกคน เติมพลังก่อน
แต่ปาก
น้องเขาตั้งใจมากินไม่ได้กิน อ้าวไม่มันก่อหัว
เนี่ยกะเพราที่แท้ทรู
เพราะว่าไปกินกะเพรา กะเพราปลอมมาทุกคนสบายเนี่ย
ไม่อร่อยเลย
เสียดายจังมาก
ย้ำเพื่อจะไปเลย
จืดมากยำอ่ะเนาะ
ไม่แบบพอ ตอนนั้นน้ำเปล่า
เดี๋ยว
ไม่ใช่อันนี้แบบ กุ้งก็คาว หมูแค่กินข้าวกันเถอะ
พี่ประมาณกุ้งที่มันมีขาวอ่ะ
ใช่แล้วก็อะไรวะ หมูสับก็คาวไม่อร่อยมันไม่สุกอ่ะแล้วมันน้ำมันก็เหมือนไอ้มันเสีย น้ำยำอ่ะ
ไม่มันไม่ได้เสียแต่น้ำยำอ่ะพริกมันไอ้นี่พริกมันเวลามันเกิดการห้อนอ่ะมัน จะอับๆนั่นนะ
กินผักมั่งเนี่ยบอกตัวเองผลไปครับ อันนี้แค่ของในร้านนะทุกคนยังไม่ได้ของที่ห้องอีกนะ ยังไม่ได้ของที่ห้องอีกนะเนี่ย ให้จ้างคนยก4 คนครับทุกคน มาที่ห้องต่อเอ้าเด็กหญิงตำเหลา
ดูมันถีบเขาดู
ที่รักอ่ะลูกไม่รักที่รักเลยที่รักชอบทำลูก แกล้งลูก หมดย่างของกระจุกกระจิก ด้วยนะ
โอ๊ย ไม่จะไว้ไหนไปที่นี่ เอาทิ้งเลยแยกเอาทิ้งเอาทิ้ง เยอะมาก
<laughs> เครื่องสำอางแพรวอ่ะโคตรเยอะเลยไปไหนแม่งก็ต้องเครื่องสำอางทุกคน <laughs> มาต่อที่ห้องอะฮะโห เอาสิ เดี๋ยวให้ทิปพี่เขากันด้วย นี่นะครับเราต้องมีน้ำใจนะพี่เขาก็เหนื่อย เราจ้างคนยกคนละ500แล้วก็เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำไปแล้วแล้วเดี๋ยวจะให้ทิปด้วยครับตอนเสร็จ
เอาใครบอกว่าขึ้นมากูจะสู้ไอ้ต้อมกูฝา
ก็ขนไปสิครับแน่นไปเลยครับแล้วไอ้พี่เขาเปิดท้ายครับเปิดท้ายไว้ด้วย เอามอเตอร์ไซค์ไป
เปิดท้ายอันนี้เหรอคะ
ปึ๊บ แต่เผื่อออกตลาดครับเผื่อไปออกบูธจะได้ไปออกอยู่แล้วครับบูธอ่ะแพรได้ไปออกบูธแน่ๆแหละแพรว โซฟานี่ต้องเอาไปนะครับไม่เอาไปไม่ได้พี่ก็จะโมโหนะฮะ <laughs>
โซฟาดึกดำบรรพ์ค่ะ มูนมันอันมาหลายมูนค่ะลูกมูนใหญ่มูนย้ายมูนอย่าง ที่ระลึก อ่ะโซฟามูนค่ะทำไมได้รู้มันเกิด
เอา
ทำไมมันจะเอาออก
เอาเลยวะเออไปเอาเลย
ที่มันขาดกับใต้มันกัดก็
ไม่ตอนเป็นสาว
มูนย้ายมูนอย่าง
ด้วยอย่างละครั้ง
อ่ะ
เอาไปปวดที่ป้าของเกลียดด้วยนะ
นี่
ป้าแบบ
มีพื้นที่อยู่นี่ไงแพรวนี่ไง นี่พี่ก็เปิดท้ายยังไงมันมีพื้นที่อยู่อีก
อะไรนะ อ๋อ
ใช่เพราะจะเปิดท้ายถึง
ระวังด้วยค่ะ ค่ะก็เป็นมึงเอาวันขาหุ้ม
ที่รักเราก็ซื้อรีบซื้อพัดลมมาเนาะแต่ว่าเวลาเมื่อวานเราร้อนเราถอดแอร์เราต้องซื้อพัดลม
พัดลมคู่ใจ
เพิ่งถอยมาเมื่อวาน
ซื้อมาเมื่อวาน
ไปที่รักเดินทาง กระเป๋าเขียว
โอ้ยที่นั่งมึงอะไรไปที่นี่
เอานั่งข้างหน้า
เอารูปไปทิม
เอาให้บีบี้เจ๊มันจะไปดูลูกหน่อยนะมันกัดอะไรหมดแล้วมั้ง
โอ้รู้ว่ากัด
รู้ได้ไงลูกตัวเองไม่กัดเหรอ
เฮ้ยหรือว่ามันจะกัดสายรถ
โอ้ตัวเองดูเด้อ
ไม่ไหน
โอ้
เนี่ย
<laughs>
ตูดต้อม ต้อมตูดต้อม
ป้า
ต้อม ไม่รู้จักตูดไงก็บอกปล่อยนะโอ้ทางวิ่งโอ้รุ่นหนัง โอ้ รุ่นหนัง โอ้โชคตัวมันแตก
อันนี้เปิดท้ายเลยครับให้เปิดท้ายเสร็จ
ตัวมันแตกไปเปลี่ยนสีโชคเด้อ
แล้วเสร็จแล้วทุกคนนี่ครับแล้วน้ำก็ยังไม่มาเลยครับคนไปซื้อน้ำไม่รู้ไปซื้อที่ไหน นี่ ซื้อน้ำให้พี่เขาด้วย
เดี๋ยวพัง ใบมันหักเลย วางดีๆมึงจะหัวเราะทำไมอ่ะ
พี่ก็ไปเปลี่ยน
ใบหักได้อยู่แต่ขอ
ของลงมาแล้วทุกคนเป็นไงน้องแพลว ก็ยังเละตุ้มเป๊ะอยู่นะครับเดี๋ยวต้องทำเอานู่นนี่ออกนั่นนี่นั่นอีกเยอะเลยทุกคนอีกเยอะอีกเยอะคน ตอนนี้เราก็ขนของเสร็จแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่ได้จัดอะไรมากคือแบบเหนื่อยมากสาวๆคือแบบสลบกันไปแล้วตุ้นก็ออกมาทำธุระต่างๆนานาอันนี้คุณตูนที่ตูนถ่ายนี่ก็คืออันนี้มาอันนี้ทางเส้น ถ้าเกิดมาจากกรุงเทพนะคะมาจากทางชลบุรีนะทุกคนเดี๋ยวจะไปให้ดูนะว่าร้านอยู่ตรงไหนหาง่ายทุกคนอันนี้เขาเรียกว่าไอ้ เลยตลาดหนองมนมาแล้วนะอันนี้เขาเรียกว่าไอ้สี่แยกวัดตะล้อมนะครับอันนี้ทางที่ตูนไปนี่คือมุ่งหน้าสู่ทางศรีราชานะทุกคน มาทางเส้นชลบุรีมุ่งหน้าสู่ศรีราชานะครับ แล้ว GPS อะไร location นะตูนปักหมุดไว้ในเพจแล้วก็เดี๋ยวใต้คลิป YouTube หาง่ายทุกคนแค่มาเส้นตลาดหนองมนนี่ก็ หาง่ายเลยไม่เดี๋ยวก็เจอร้านตูนครับใครมาเที่ยวก็ ทะเลหรือไปผ่านไปเที่ยวพัทยาหรือไปทางไหนก็ถ้าเกิดผ่านมาทางนี้ก็มาแวะซื้อส้มตำไปทานที่ทะเลได้นะครับ หรือสั่งผ่านแอปพลิเคชันก็ได้เพราะตูนก็สมัครมีแอปพลิเคชันอยู่ GrabFood อะไรนู่นนี่เดี๋ยวก็สมัครพวกเข้าเดี๋ยวก็เข้าลงบน LINE MAN Shopee หรืออะไรก็ว่าไปเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งออนไลน์เนาะ แต่ตอนนี้ยังแบบ คนของมาแบบโหคือเหนื่อยมากเพลียครับทุกคน อันนี้ค่ะแยกวัดตะล้อมนะแต่ถ้าเกิดมาทางเส้นชลบุรีมุ่งหน้าสู่ศรีราชาพัทยาเนี่ยต้องได้ยูเทิร์นกลับนะครับ แต่ถ้าเกิดมา ทางเส้นเดี๋ยวตูนจะบอกกันเดี๋ยวจะงงหลายคนก็ยังไม่รู้แต่ถ้าเกิดคนเคยมาทางเนี้ยก็จะรู้ดี หรือง่ายๆเลยตั้ง GPS มาหนองมนแล้วก็มาตามเส้นทางตามตูนอ่ะง่ายหาง่ายทุกคนติดถนนใหญ่ โอ้งานหนักอยู่ทุกคนมีอะไรให้ทำอีกเยอะเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องให้ช่างประปามาทำ ประปาทำน้ำช่างไฟมาเดินไฟ โต๊ะก็มาส่งนู่นแหละครับ ที่30คุณ โต๊ะสั่งทำไว้กับแม่เจ้าเดิมนี่แหละที่ทำที่ร้าน สั่งโอเค นี่ฮะผ่านแยกวัดตะล้อมาแล้วก็จะเจออีกแยกนึงตรงเนี้ยเขาไม่รู้ว่าคนแถวนี้เขาเรียกว่าแยกอะไรแต่ว่าตูนเรียกว่าแยกลงหาดวอนนะถ้าเกิดลงหาดวอนลงบางแสนเนี่ยก็ไปได้อีกแยกนึงเหมือนกัน นี่ฮะ ทางขวาเนาะตึกตูนจะอยู่ทางขวานะคะถ้าเกิดมาทางเส้นนี้ นี่นะคะทุกคนเห็นไหมตึกสีเทาๆไอ้สีเนี่ย เนี่ยทางขวา นี่เห็นไหม เห็นตรงเส้นสีเขียวนะ เนี่ยเลยเส้นสีเขียวนิดนึงเห็นไหมนี่ตรงของผู้เช่าแต่ว่าเดี๋ยวตุนจะ ทำป้ายมาติดอยู่นะหรือจะเอาป้ายออกอยู่ครับแต่ว่าเราต้องมายูเทิร์นนะคะ ยูเทิร์นตรงตำรวจทางหลวงทุกคน แต่บางคนมาจากกรุงเทพอ่ะเขาชอบมาทางถนนเลี่ยง มาทางเลี่ยงนี่ก็ได้นะครับเลี่ยงหนองมนอ่ะ มันมีหลายเส้นทางมาก ก็ดูกันไปเพลินๆเนาะเนี่ยยูเทิร์นเลยทุกคน นี่ อันทางนู้นนะเป็นเลี่ยงตลาดหนองมน ถ้าเกิดไม่อยากผ่านตลาดหนองมนน่ะก็ไปทางนู้นได้ นี่ยูเทิร์นตรงตำรวจทางหลวง นะคะตำรวจทางหลวงชลบุรี ตัวก็จะมายูเทิร์นตรงนี้ นี่ถ้าเกิด นี่ แล้วก็เปลี่ยนเส้นทางแล้วทีนี้ รถมาสักครู่ ไฟเขียวมาเลยอ่ะเลี้ยวแล้ว อันนี้พอเราเลี้ยวมาใช่ไหมแล้วก็จะเป็นทางมุ่งหน้าสู่ตลาดหนองมนนะฮะเพราะเรามันจะมาทางพัทยาศรีราชาบางพานเนาะนี่ถ้าเกิดเลี้ยวกลับมาใช่ไหม นี่ก็มองซ้ายไว้ มองซ้ายไว้เลย หรือง่ายๆคือใครที่เกิดไม่เคยมาพื้นที่นี้ก็ตั้ง GPS มาที่ตลาดหนองมนเท่านั้นแหละครับ ง่ายหรือก็ดู location ในเพจตูนก็ได้ แต่ตูนต้องทำใหม่ ตูนจะตีซ้ายก่อนเนี่ยโอ้รถเยอะมากเลย โอ้ยขอไปหน่อยขอไปหน่อย อ๋อคนคันนี้นิสัยไม่ดี ตัดมาเฉย นี่เห็นไหมจะป้ายเนี่ยป้ายเนี่ยทุกคนเห็นป้ายไหมเนี่ยชลบุรีเลี้ยวซ้ายหาดวอนเนี่ยเห็นไหม เนี่ยแยกหาดวอนเนี่ย นี่ เนี่ยแล้วก็จะเจอสี่แยกหาดวอนแต่ว่าร้านเราไม่ถึง นี่อ่ะ100 เมตรไป100 เมตรหรือ50 เมตรนี่แหละถึงแล้วนี่ ร้านตูน เดี๋ยวยังไม่ได้ทำอะไรมาก ยังไม่ได้ทำอะไรเลยแหละเอาของมาตั้งก่อนหลายอย่างเดี๋ยวต้องทำแกะสติกเกอร์แกะเอานู่นนี่ออกอีกหลายอย่างครับแต่ผ้าใบมาติดอีก นี่แหละครับ กลางคืนแล้วเขาก็จัดห้องกันข้างบนครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ไว้ทำนี้ก่อนทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตให้ดูใหม่ๆนะครับจัดห้องก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ